ได้ออกมา
แมวพุ่งว่ะ
ฉีดวัคซีน หมาและแมว
จับคอมันเหรอ
นั่นแหละ
ไม่ให้
จับคอ
ไม่หันงวกมา
นั่นแหละ
มันไม่วางลงก่อนฮะวางลง
เออนั่นแหละนั่นแหละนั่นแหละล็อกให้แน่นเนอะ
โอ้
ก็ผมบอกว่าให้ล็อกให้แน่นไง
ไม่เห็น
จับให้แน่นอย่าให้มันมาหาผม
วางลงพี่
ไม่ได้
วาง
วางลงดีกว่า
วางแล้ว
วางลง
กับพื้นยาย กดคอมันลง
พี่ลองโทรหาดู
โยโย่ก้อยไม่ได้คลีเอเจนะ
เออ
เออนั่นแหละ
ใช่ไหม สู้มันได้ไหม
สู้แรงมันไม่ได้อีก
เอามืออันหนึ่งมาเลยครับ
เอามือโอบคอมันน่ะยาย
งั้น
ไม่เอาลูกไม่เอาไม่เอา
แข็งแรง
ไม่ได้
มันดู120
เดี๋ยวแย่งทางนี้เลยดิ
จับจือของเอ ล็อกจือของเอ
ตาตานั่งอย่างนี้แล้วล็อกอย่างนี้ มือข้างไหนล็อกคอมันกอดขึ้นไว้เลย ไม่ได้อย่างนั้นเลย
บาตีจบ
เจ้าล็อกก็อยู่เลยนะ
อันนี้เนี่ย นี่ใส่คอเลยครับ
มันต้องมีบล็อกไอ้นั่นน่ะปากอ่ะ
ล็อกคอด้วยเด้อ เอออย่างนี้ได้นี่
เออ
ไป
จำลองดีหมด
ได้
ป้องกันอะไรคะ
โรคพิษสุนัขบ้า
แล้วเขาอะไรไม่
แล้ว จับหลังคอจับขาข้างล่างเอามือ เออนั่นแหละจ้าเก่งว่า
แต่มันเป็นนี่หว่า
เออ
รอบหลังเดี๋ยวพาออกพื้นที่ด้วยนะ
โอ้ยขอบคุณ
เรียบร้อยครับ
คุณลุง เดี๋ยว
เดี๋ยวลง ไม่หมดเลยดิ้นครับดิ้นเลย
รอเลยวะ
มาทำไมเตี้ย
ล็อกนั่งล็อกคอมัน
แล้วกู ว่า แมว
อีก มาเก้า จับคอมัน อย่าให้มันดิ้น
จับไปด้วย
จับหัวหน่อยนี่จับปากไว้ จับขาด้วยไหมจับขาหน้าต่อ
แมวเลยตัวน้อย
ตัวนู้นเลยพี่ จับมาจับมาเดิม
ลุงเสร็จแล้วจ้า
ลงทะเบียนให้ด้วยนะครับ
ไม่ได้ไล่ก่อนเดี๋ยวมันกระโดด
กัดแบบงับเลย จ้า อ้วนนาเตอร์
ทำหมันแล้วนะก็เรียกว่าคนเมียทำหมันแล้ว
นี่ไอเสือ ลายเสือ